สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ละวีสุวัฒนารัตน์นะครับ วันนี้เราจะไปดูเกี่ยวกับโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ว่าปัจจุบันมีกี่แบบ กี่รุ่นในการใช้งานบ้างนะครับ ครับ เราไปดูวิธีการเลือกใช้โคมไฟโซลาร์เซลล์กันนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ปัจจุบันมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ตามรูปด้านล่างนี้นะครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูการเลือกใช้โคมไฟโซลาร์เซลล์เราจะไปดูเกี่ยวกับแสงอาทิตย์ก่อนนะครับ แสงอาทิตย์ทำให้หลอดไฟโคมไฟโซลาร์เซลล์นั้นสว่างขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าพลังงานทดแทน พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์เนี่ยมีมามากกว่า 4,000 ล้านปีแล้วนะครับ ข้อดีของพลังงานแสงอาทิตย์คือ เป็นพลังงานที่ไร้ขีดจำกัดไม่มีวันหมดนะครับ ข้อ 2 เป็นเทคโนโลยีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยไม่ก่อให้เกิดควันนะครับ หรือคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ข้อ 3 การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้ามาดูแผนที่ด้านข้างนี้นะครับ จะสังเกตว่าประเทศไทยเราเนี่ยความเข้มของแสงเนี่ยจะอยู่ทางโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ภาคกลางของประเทศไทยส่วนใหญ่ครับ เราไปดูชนิดและการต่อใช้งานของโซลาร์เซลล์แบบต่างๆ ปัจจุบันแผงโซลาร์เซลล์มีอยู่ 3 ชนิดด้วยกัน โมโนแบบแรกก็คือแบบ monocrystalline เนี่ยจะมีราคาแพงนะครับ แบบที่ 1 เลยนะครับ แบบแรกนี่เนี่ยจะสังเกตว่ามีจุดตัดขาวๆนะครับ แบบ mono เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในแถบฤดูหนาวที่มีแดดน้อย มีแสงน้อยนะครับ ซึ่งจะผลิตไฟฟ้าได้ดี แล้วก็เหมือนกับทางของเราใช้ก็คือฤดูฝนที่มีแดดน้อยก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ดีได้เหมือนกันนะครับ แบบที่ 2 คือแบบ polycrystalline เนี่ยซึ่งเป็นที่นิยมใช้ในประเทศไทย เพราะว่าถ้ายิ่งแดดแรงมากมันก็จะผลิตแสงผลิตกระแสไฟฟ้าได้ดีมากขึ้นนะครับ อีกแบบหนึ่งคือแบบฟิล์มบาง ซึ่งนิยมใช้ในพวกโซลาร์ฟาร์มเพื่อผลิตไฟฟ้าขายให้กับการไฟฟ้านะครับ ต่อไปการต่อใช้งาน ปัจจุบันการต่อใช้งานเนี่ยแบบที่ 1 ก็คือการต่อตรงเลยนะครับ การต่อจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไปหาหลอดไฟเลยนะครับ ที่มีการต่อใช้งานอยู่ตอนนี้ 2 คือแบบ off grid off grid คือเป็นแบบที่มีแผงต่อเข้ากับอุปกรณ์ตัว charger ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ ต่อเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์ แล้วก็แปลงไฟไปใช้งานกับอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านเราเป็นกระแสสลับนะครับ 3 เป็นแบบ on grid on grid คือจะผลิตไฟได้เสร็จก็จะมีอุปกรณ์แปลงไฟหรือว่า จะมีอุปกรณ์แปลงไฟที่จะจ่ายคืนให้กับการไฟฟ้า คือจ่ายให้ใช้ภายในบ้าน แล้วก็จะจ่ายคืนให้กับการไฟฟ้า นะครับ เรียกว่าระบบ off grid ต่อไปเป็นอีกระบบหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าระบบไฮบริด ไฮบริดจะใช้ hybrid inverter เป็นอุปกรณ์ เป็นอีกระบบหนึ่งที่ นิยมใช้งาน เพราะว่าไฮบริดเนี่ย จะผสมผสานระหว่าง ตัว generator คือเครื่องปั่นไฟ ทั้งแบตเตอรี่ทั้งโซลาร์เซลล์ จ่ายไฟให้กับภายในบ้านเราจะเป็นว่าเป็นแอร์เป็นทีวีเป็น ตู้เย็นเป็นพัดลมต่างๆนะครับครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดู เกี่ยวกับ กระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งออกได้เป็น 2 แบบด้วยกันนะครับ เป็นไฟฟ้ากระแสตรงใช้ตัวย่อ DC นะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น ถ่านไฟฉาย ถ่านชาร์จ หรือว่าแบตเตอรี่ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ด้วยที่เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับประเภทที่ 2 คือไฟฟ้ากระแสสลับ ที่เรารู้จักกันก็คือไฟฟ้าในอาคารบ้านเรือนเราในโรงงานอุตสาหกรรม หรือไฟฟ้าที่เกิดจากเครื่อง generator นะครับ ทีนี้เรามาดูรูปด้านล่างนะครับ ก็จะมีถ่านไฟฉายแบตเตอรี่ แผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ตัว generator นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะไปดู โคมไฟโซลาร์เซลล์ชนิดต่างๆ โคมไฟโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันเนี่ย มีแบบแรกคือโคมไฟถนนนะครับ แบบที่ 2 คือโคมไฟแบบ จานบินนะครับ หรือ UFO นะครับ แบบที่ 3 เป็นโคมไฟแบบสปอตไลท์นะครับ และแบบที่ 4 เป็นโคมไฟแบบต่างๆ เช่นพวกโคมไฟกิ่ง หรือโคมไฟที่ ใช้ส่องสว่างในอาคารบ้านเรือนที่เป็น แบบโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อที่ควรคำนึงถึงในการเลือกซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน 1. ดูที่แผงโซลาร์เซลล์ แผงโมโนเนี่ยราคาจะสูงกว่าแบบโพลีนะครับ แผงโมโนจะสร้างพลังงานได้ดีกว่าในกรณีที่แดดน้อยฝนตก หรือในแถบที่ฤดูหนาวที่เขาใช้กันนะครับ แผงโพลีจะสร้างพลังงานได้ดีกว่าในกรณีที่แดดร้อนจัดนะครับ มันร้อนมากๆ 2. ข้อที่ 2 ที่ควรคำนึงถึงคือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่ใช้กับโคมไฟโซลาร์เซลล์ปัจจุบัน จะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน 1. เป็นแบตลิเธียมไอออน จะมีวงรอบในการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 500 ถึง 1,000 รอบ อายุการใช้งานอยู่ที่ 2-3 ปีนะครับ ชนิดที่ 2 เป็นแบบ แบตลิเธียมฟอสเฟต ลิเธียมฟอสเฟตจะมีวงรอบในการชาร์จอยู่ที่ 2,000 รอบ อายุการใช้งานประมาณ 4-5 ปี แสดงว่าถ้าเราเลือกแบตเตอรี่ที่เป็น ลิเธียมฟอสเฟต โคมไฟเราก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าใช่ไหมครับ ต่อไปข้อที่ 3 เป็น หลอด LED ที่ใช้งาน หลอด LED เนี่ยส่วนใหญ่เป็นหลอด SMD LED ด้วยความสว่างเนี่ยหน่วยเป็นลูเมน ต่อวัตต์ ถ้าหลอด LED ถูกวางเรียงติดชิดๆกันมากๆเนี่ยการระบายความร้อนมันจะไม่ดีทำให้อายุการใช้งานมันสั้น บางโคมบางประเภท จะขยับให้หลอด LED ห่างขึ้นนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของหลอด LED นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะไปดูข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ที่อยู่ที่โคมไฟ ข้อสังเกตที่อยู่ที่โคมไฟเนี่ยจะมี ตัวเลขปรากฏอยู่ที่เป็น IP65 IP67 IP68 เขาบอกอะไรให้เราทราบบ้างนะครับ IP65 ขึ้นไปเนี่ย จะเป็นโคมไฟที่ใช้ภายนอกกลางแจ้ง ก็คือทนฝุ่นทนน้ำในภายนอกอาคารได้นะครับ IP67 ขึ้นไปจะเป็นโคมไฟที่อยู่ ในน้ำได้ หรือฝังพื้นนะครับ โคมไฟที่เขียนที่โคมไฟว่า IP68 จะอยู่ในน้ำได้ ก็คือเป็นโคมไฟที่ส่องในน้ำนะครับ หรือสระน้ำก็จะมีตัวเลขปรากฏอยู่นะครับที่โคมไฟ เป็นเลข IP ต่างๆ เหมือนเป็นมาตรฐานในการออกแบบโคมไฟเพื่อว่าทนในสภาวะหรือป้องกันอะไรได้บ้างนะครับ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เรามาดู โคมไฟโซลาร์เซลล์ เป็นตัวอย่างนะครับ วันนี้มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น โคมไฟแบบ solar light นะครับ solar light เนี่ยก็จะเป็น อีกยี่ห้อหนึ่งที่ นิยมใช้งานครับ solar light นี่จะเป็นแผงกับตัวโคมแยกออกจากกันนะครับ แผงกับตัวโคมแยกออกจากกัน ทีนี้อันนี้เป็นโคมขนาด 45 วัตต์นะครับ โคมขนาด 45 วัตต์ อันนี้เป็นโคมขนาด 45 วัตต์ครับตัวอย่าง ที่ออกมา อันนี้เป็นโคมที่จะ เขาเรียกเป็นโคมสปอตไลท์นะครับ ก็จะมีขาจับ นะครับ เอาไว้จับยึด กับ หลังคาชายคาต่างๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ เราจะมาดูเกี่ยวกับโคมไฟ บนโต๊ะนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโคมไฟโซลาร์เซลล์หลายๆรุ่นนะครับ หลายๆแบบ หลายยี่ห้อที่จะมาดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้จะเป็นโคมไฟแบบสปอตไลท์นะครับ เป็นยี่ห้อ นี่ครับ อันนี้เป็นยี่ห้อของเขานะครับ ก็คือตัวโคมกับตัวสปอตไลท์ กับตัวแผงโซลาร์เซลล์แยกอิสระจากกันนะครับ ซึ่งแสดงว่าตัวนี้คือตัวโคม แล้วก็จะมีตัวแผง แผงเนี่ย ที่ผมบอกไปแล้วว่า แผงโซลาร์เซลล์ลักษณะนี้ก็คือว่า อันนี้เป็นขีดตารางแบบนี้เขาเรียกว่าแบบโพลีนะครับเป็นแบบโพลี ซึ่งมันจะมาเป็นคู่เป็นชุดกันแบบนี้นะครับ ส่วนตัวแผงเนี่ย ก็จะมีสายโผล่มา สายเนี่ยยาวประมาณ2เมตรครับตัวนี้สายยาวประมาณ2เมตรแล้วก็จะมีหัวต่อ ก็จะมี รีโมทนะครับให้ บังคับการใช้งานปิดเปิด ให้มันอัตโนมัติ ปกติโคมไฟพวกนี้นี่ จะติดแบบว่ามืดแล้วติดเองเช้าแล้วก็ดับสามารถตั้งได้นะครับ มันจะมีปุ่มในการตั้งนะครับ ยกตัวอย่าง การเปิดนะครับอันนี้คือการเปิด การปิดนะครับการปิด นะครับ อันนี้คือการเปิดปิดแต่ว่าสามารถตั้ง ให้เวลามืดแล้วก็จะติดเองแล้วก็ เวลา มืดติดเองใช่ไหมครับแล้วก็ สว่างมีแดดเช้าเนี่ย6 โมงมันก็จะดับเอง อันนี้คือว่าเป็นโคมไฟแบบสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ตัวนี้จะเป็นขนาด ตัวนี้เป็นขนาด 45 วัตต์นะครับ เป็นขนาด 45 วัตต์ ซึ่งจะมาคู่กันแบบนี้พร้อมกับชุดรีโมทนะครับ แล้วก็ของ ตัวแผงโซลาร์เซลล์เขาเนี่ยเขาก็จะมีขาตั้งของเขานะครับไว้จับยึดมีน็อตพร้อมจับยึดนะครับ เวลาสังเกตไหมว่าเวลาการติดตั้ง แผง ส่วนใหญ่ผมเคยเจอการติดตั้งว่า ติดแบบนี้ เป็นไงครับแดดมาทางไหนครับแดดมาจากด้านบนนะครับแล้วเขาติดแบบนี้แสดงว่าแผงมันรับแสงไหมครับ มันก็ไม่ได้รับแสงอะไรใช่ไหมครับ ที่ถูกต้องเลยนะครับมันควรจะหงายขึ้นแบบนี้นะครับ อาจจะเอียงองศาหรือหันไปทางพระอาทิตย์ขึ้น สักนิดหน่อยเพื่อให้มันรับแสงได้ดีใช่ไหมครับ แล้วก็ดูว่าไม่มีอะไรไปบัง ถ้าเกิด มีใบไม้มีกิ่งไม้มาบังก็แสดงว่าทำให้การผลิต กระแสไฟฟ้าที่จะจ่ายให้กับตัวโคมไฟ มันไม่ดีใช่ไหมครับ พอผลิตโคมไฟไม่ดีปุ๊บมันก็มีผลทำให้แบตเสื่อม ติดได้ไม่ตลอดทั้งคืนใช่ไหมครับ อันนี้คือมันก็ขึ้นอยู่กับการติดตั้งการใช้งานของเรา แต่ว่าผู้ผลิตที่เขาผลิตออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ออกแบบมาอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มันขึ้นอยู่การติดตั้งของเราแล้วนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างยี่ห้อต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับยี่ห้อหนึ่ง อันนี้จะเป็นยี่ห้อของ JD นะครับ เป็นโคมไฟ JD ยี่ห้อหนึ่ง อันนี้เป็นขนาด ขนาด ตัวนี้เป็นขนาด 60 วัตต์นะครับ 60 วัตต์เนี่ยก็จะมาแยกกับแผง โซลาร์เซลล์แต่สังเกตไหมว่าแผง อันนี้เมื่อกี้มัน 45 วัตต์ครับแผงก็จะเล็กลง แต่ 60 วัตต์แผงเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ 60 วัตต์เนี่ย อันนี้จะเป็นชุดสปอตไลท์ของเขา สปอตไลท์ 60 วัตต์ของ JD รุ่นนี้เขาก็จะมี ที่เป็นกระจกเป็นตัวโครงสร้างที่แข็งแรงมากขึ้น ทีนี้มาดูทดสอบนะครับ อันนี้คือการเปิด โอเคการเปิดครับ ก็จะสว่างนะครับ ทีนี้ การปิด คืออันนี้รุ่น 60 วัตต์ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เขาจะมาคู่กับแผงตัวนี้ เป็นแผง โพลีเหมือนกันแผงโพลีเหมือนกันครับ การติดตั้งก็จะมีสาย แล้วก็จะมี ข้อต่อ เหมือนกันครับจะมีข้อต่อเหมือนกัน นะครับ อย่างสายนี้เขาก็จะต่อเข้ากับ ตัว ข้อต่อตัวนี้นะครับข้อต่อตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นโคมไฟแบบ JD รุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น แผงเขาเป็นแบบโพลีแผงเขาเนี่ยก็จะมีขาเหล็กในการติดตั้ง แผงเขาจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น 60 วัตต์ ก็คือเนี่ย JD 8860L นั่นคือรุ่น 60 วัตต์จะแผงเท่านี้นะครับ แผงเท่านี้ โอเคนะครับ สายที่ห้อยมาเนี่ยก็ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ 2-3 เมตร ต่อไปเราจะมาดูโคมไฟอีกแบบหนึ่งนะแบบ จาน UFO อ่ะนะครับ จาน UFO ก็คือ จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมลองเปิดดูครับ จาน UFO นะครับ การปิดก็ปิดได้เหมือนกันนะครับ เปิดได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือจาน UFO นะครับ จาน UFO แบบนี้คือลักษณะการติดตั้งเขาจะมี ตะขอในการติดตั้ง ก็คืออาจจะไว้แขวนไว้ห้อยกับ ในบ้านเราได้เลยนะครับแล้วก็จะมีขั้วต่อสายนะครับ แผงเป็นแผงรุ่นนี้นะครับ แผงนี้ก็คือเป็นแผงแบบอะไรครับ ลักษณะนี้คือแผงแบบ โพลีแบบโพลีนะครับ แผงแบบโพลีแล้วก็มีสายต่อใช้งาน ก็มันสามารถที่จะติดตั้งใน หน้าบ้านเราเนาะ ในบ้านเราได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันแยกอิสระกัน นะครับแยกอิสระกันอันนี้ก็เป็นโคมไฟเกี่ยวกับโคมไฟถนนแหละ โคมไฟถนนเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อหนึ่งนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มีเนาะ เป็นรุ่นนี้นะครับ โคมไฟถนนนี้ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ด้านหลัง อันนี้จะเป็นแบบโพลีเหมือนกัน โพลีจะเป็นเส้นตารางแบบนี้ ลักษณะก็คือว่าเขาจะติดตั้งตามถนนนะครับ การเปิดการใช้งานก็นี่ครับ การเปิดใช้งาน มันก็สามารถที่จะตั้งเวลาถ้ามืด แล้วมันก็จะติดเอง เวลา ไม่มีแสง ก็จะติดนะครับ ส่วนพอเวลา สว่าง ก็จะดับนะครับ อันนี้ก็คือว่าเขาตั้งเองอัตโนมัติ ซึ่งก็เวลาการติดตั้งเราอาจจะดูหน่อยว่า ตัวเนี้ยมันจะโดนเกี่ยวกับแสงไฟอื่นไหมที่ทำให้มันไม่ติดนะครับ หมายถึงว่าถ้ามีแสงที่นี่มันก็จะไม่ติดใช่ไหมครับ เวลามันมืดมันถึงจะติดใช่ไหมครับ ครับเวลามืดมันถึงจะติด นี่คือโคมไฟถนนนะครับ อันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่ง นี่จะมีแผงเหมือนกัน แผงเนี่ยสังเกตว่าแผงแบบอะไรครับ แผงแบบอะไรครับ ที่มีจุดขาวๆตรงกลาง อันนี้คือแผงแบบ โมโนนะครับ แผงโมโน ซึ่ง ที่บอกไปแล้วคือถ้ามีแสงน้อยมันก็จะชาร์จได้ดีกว่า หรือหน้าฝนหรือหน้าอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะมีสายในการต่อกับ หมายถึงว่าต่อชาร์จได้ด้วย สายต่อชาร์จ เขาจะมีแผงด้านบนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ลักษณะคือว่า เขาจะมีเป็นช่องหลอดแบบนี้ครับโคมไฟถนน การเปิด นี่คือการเปิดของโคมไฟถนนเขานะครับ อันนี้คือพอมีแสงเขาก็ จะดับนะครับ เวลามีแสงเขาก็จะดับ แต่มืดเขาก็จะติด ทีนี้ นี่คือโคมไฟถนน ส่วนโคมไฟถนนส่วนใหญ่ที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็จะมี ขาตั้ง ที่จะจับยึด ได้เลยใช่ไหมครับ ขาตั้งในการจับยึดได้เลย อันนี้เป็นโคมไฟถนน อันนี้มันขนาด 200 วัตต์นะครับ 200 วัตต์ ซึ่งก็สว่างนะครับ สว่าง นะ นักเรียนก็ได้ดูตัวอย่างเกี่ยวกับโคมไฟโซลาร์เซลล์แต่ละแบบไปแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูเกี่ยวกับการบำรุงรักษาโคมไฟโซลาร์เซลล์ โคมไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมีการบำรุงรักษาไม่ยาก แบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือตัวโคมแล้วก็ตัวแผงนะครับ ข้อแรกเนี่ยมาดูเกี่ยวกับการทำความสะอาดแผงก็ ง่ายๆ คือใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาด ดูฝุ่นละอองไม่ให้เกาะเป็นจำนวนมากนะครับ ข้อ2คือตรวจดูสภาพโคมไม่ให้มีรอยแตกหรือว่ารอยที่น้ำฝนจะเข้าซึมเข้าไปได้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้ดูเกี่ยวกับโคมไฟโซลาร์เซลล์ไปแล้ว โคมไฟโซลาร์เซลล์เป็น โคมไฟที่ เป็นทางเลือกในการใช้งานเหมาะสำหรับการใช้งานปัจจุบัน ถามว่าอนาคตพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยน่าจะมีมาใช้ มากขึ้นในหลายทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้กับเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศ การใช้เกี่ยวกับไฟในบ้านเราในอาคารบ้านเรือนเรา เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดค่าไฟที่บ้านเราได้นะครับ อนาคตเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์น่าจะเติบโตขึ้น น่าจะมี สิ่งที่ทุกคนควรจะเรียนรู้หรือว่าเอามาใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ วันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอเกี่ยวกับโคมไฟโซลาร์เซลล์เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ